ช่วง หนึ่งถึงสอง วันนี้นะเป็นช่วงที่ภูมิภาคตะวันออกกลางร้อนระอุจริงๆนะคะเราเห็นการโจมตีตอบโต้จากอิหร่านเมื่อคืนนี้นะคะเข้าไปที่ฐานทัพอากาศของสหรัฐในอิรักแต่ว่าก็สามารถที่จะสกัดเอาไว้ได้ส่วนใหญ่ไม่ได้มีรายงานว่ามีผู้เสียชีวิตหรือว่าได้รับบาดเจ็บอะไรทรัมป์ถึงขั้นออกมาบอกนะคะว่านี่เป็นการตอบโต้ที่เบามากๆขณะเดียวกันน่ะทรัมป์ก็ยังอ้างด้วยนะคะว่าตอนนี้อิสราเอลกับอิหร่านเขาสามารถบรรลุข้อตกลงหยุดยิงกันได้แล้วแต่ว่าคู่กรณีจริงๆก็คืออิสราเอลกับอิหร่านยังไม่ได้ออกมายืนยันเรื่องนี้ค่ะ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะคะผ่านประกาศเรื่องนี้ผ่านทาง Truth Social ตั้งแต่เช้าตรู่วันนี้ตามเวลาบ้านเราบอกว่าอิสราเอลและอิหร่านได้ตกลงหยุดยิงกันโดยสิ้นเชิงซึ่งการหยุดยิงจะเริ่มต้นในอีกประมาณหกชั่วโมงข้างหน้าหลังจากที่ทั้งสองฝ่ายยุติปฏิบัติการทางทหารของตัวเองซึ่งถ้าไม่มีเหตุผิดพลาดใดๆพอผ่านไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจะถือว่าสงครามสิ้นสุดลงอย่างเป็นทางการทรัมป์ยังเรียกการโจมตีตอบโต้ระหว่างอิสราเอลและอิหร่านที่ผ่านมาว่าสงคราม สิบสอง วันค่ะโดยบอกว่านี่เป็นสงครามที่อาจจะยืดเยื้อไปอีกหลายปีและอาจทำลายตะวันออกกลางทั้งหมดแต่สุดท้ายมันก็ไม่เกิดขึ้นและจะไม่มีวันเกิดขึ้น สื่อสหรัฐรายงานอ้างเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับการเจรจานะคะบอกว่านายกรัฐมนตรีของกาตาร์โมฮัมเหม็ดบินอับดุลรามานอัลธานีคือผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการช่วยให้เกิดการหยุดยิงครั้งนี้โดยกาตาร์จะเข้ามามีบทบาทหลังจากการ หารือทางโทรศัพท์กับเจ้าหน้าที่อิหร่านหลังจากที่อิหร่านยิงขีปนาวุธตอบโต้ฐานทัพสหรัฐค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะทั้งอิสราเอลและอิหร่านยังไม่ได้ออกมายืนยันว่ามีการบรรลุข้อตกลงหยุดยิงกันจริง ก่อนหน้าที่ทรัมป์จะประกาศเรื่องของการหยุดยิงเพียงครึ่งชั่วโมงสำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น รายงานอ้างเจ้าหน้าที่ระดับสูงของอิหร่านคนหนึ่งค่ะว่าอิหร่านยังไม่ได้รับข้อเสนอการหยุดยิงใดๆพร้อมกับบอกว่าคำพูดของผู้นำสหรัฐและอิสราเอลเป็นกลลวงที่มีเป้าหมายเพื่อสร้างข้ออ้างในการโจมตีอิหร่านต่อไป ขณะที่สื่อของอิหร่านนะคะรวมถึงสื่อของรัฐบาลระบุถึงการประกาศของทรัมป์ว่าเป็นเพียงคำกล่าวอ้างของทรัมป์เท่านั้นโดยยังเลือกที่จะสงวนท่าทีในตอนนี้ซึ่งล่าสุดนะคะความคืบหน้าจากอิหร่านก็คือว่า เขายืนยันว่าเขาจะหยุดการโจมตีต่อเมื่ออิสราเอลหยุดการโจมตีเท่านั้นนะคะ ความเคลื่อนไหวทั้งหมดนี้มีขึ้นค่ะหลังจากที่อิหร่านยิงขีปนาวุธโจมตีฐานทัพของสหรัฐทั้งในกาตาร์แล้วก็อิรักเมื่อคืนที่ผ่านมาซึ่งอิหร่านระบุว่าเป็นการตอบโต้ที่สหรัฐเข้าร่วมปฏิบัติการของอิสราเอลเมื่อวันก่อน สถานีโทรทัศน์ทางการอิหร่านเผยแพร่ภาพที่อ้างว่าเป็นขีปนาวุธที่กองกำลังพิทักษ์ปฏิวัติอิหร่านยิงไปที่ฐานทัพอากาศของสหรัฐในกาตาร์นะคะ ขณะเดียวกันมีภาพจากสำนักข่าวรอยเตอร์สค่ะเผยให้เห็นขีปนาวุธที่ถูกยิงเข้ามาแล้วก็ถูกสกัดเอาไว้ได้โดยระบบป้องกันภัยทางอากาศเหนือท้องฟ้ายามค่ำคืนในกรุงโดฮาเมืองหลวงของกาตาร์ท่ามกลางเสียงระเบิดดังกึกก้องนะคะ เจ้าหน้าที่กระทรวงกลาโหมสหรัฐยืนยันว่าอิหร่านได้มุ่งเป้าโจมตีไปที่ฐานทัพอากาศอัลอูเดอิดซึ่งนี่คือฐานทัพที่ใหญ่ที่สุดของสหรัฐในตะวันออกกลางโดยเป็นการยิงขีปนาวุธพิสัยกลางและมีการแจ้งให้ทั้งทางการกาตาร์แล้วก็สหรัฐทราบล่วงหน้า ตอนนี้ไม่ได้มีรายงานผู้เสียชีวิตหรือว่าได้รับบาดเจ็บในฝั่งสหรัฐนะคะ ส่วนฝั่งรองเสนาธิการฝ่ายปฏิบัติการร่วมของกาตาร์บอกว่ากาตาร์สามารถสกัดขีปนาวุธที่อิหร่านยิงเข้ามาได้เกือบทั้งหมดมีลูกเดียวนะคะที่ตกลงมาแต่ก็ไม่ได้มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตซึ่งช่วงของการโจมตีค่ะทำให้กาตาร์ต้องประกาศปิดน่านฟ้าชั่วคราวเช่นเดียวกับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์คูเวตแล้วก็บาเรนนะคะนี่ค่ะการจราจรทางอากาศเครื่องบินก็ต้องบินหลบกันให้วุ่นนะคะแต่สุดท้ายก็กลับมาเปิดการสัญจรทางอากาศอีกครั้งหนึ่ง สื่อทางการอิหร่านรายงานว่าการยิงขีปนาวุธครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของปฏิบัติการตอบโต้ซึ่งใช้ชื่อรหัสว่าศาลแห่งชัยชนะโดยประธานาธิบดีมาซูดเปเซสเคียนของอิหร่านบอกว่าอิหร่านไม่ได้เป็นฝ่ายเริ่มสงครามและอิหร่านไม่ได้ต้องการสงครามแต่ว่าอิหร่านจะไม่ปล่อยให้การโจมตีของสหรัฐไม่ได้รับการตอบโต้ค่ะ ขณะที่ฝั่งกองทัพนะคะระบุว่าเป้าหมายของการโจมตีคือฐานทัพอาอูเดอิดของสหรัฐพร้อมกับย้ำว่าการยิงขีปนาวุธไม่ได้มุ่งเป้าไปที่กาตาร์โดยตรงและระบุว่ากาตาร์คือมิตรสหายและพี่น้องค่ะอย่างไรก็ตามโฆษกกระทรวงต่างประเทศของกาตาร์ออกมาประณามการโจมตีของอิหร่านนะคะว่ายิงเข้ามาแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการละเมิดอธิปไตยของกาตาร์อย่างร้ายแรงและขัดต่อหลักการความเป็นเพื่อนบ้านที่ดีด้วยค่ะ
بأشد العبارات الهجوم الإيراني الصاروخي على قاعدة العديد الجوية القطرية. هذا الهجوم يمثل انتهاكا صارخا لسيادة دولة قطر ومخالفة لمبادئ حسن الجوار، ويمثل اعتداء على الشرعة الدولية والقانون الدولي. وتؤكد دولة قطر أنها تحتفظ بحق الرد بما يتوافق والقوانين الدولية وبما يتناسب وشكل وحجم هذا الهجوم.
ขณะเดียวกันนะคะยังไม่ได้มีรายละเอียดเกี่ยวกับผลกระทบจากขีปนาวุธที่อิหร่านยิงไปที่อิรักโดยเจ้าหน้าที่ความมั่นคงของอิรักบอกกับสำนักข่าว เอ พี ว่าขีปนาวุธของอิหร่านมุ่งเป้าไปที่ฐานทัพอินอัลอาซัดทางตะวันตกของอิรักที่มีทหารสหรัฐประจำการอยู่ ส่วนประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐนะคะก็ได้โพสต์ผ่าน Truth Social บอกว่าการโจมตีอิหร่านการโจมตีของอิหร่านคือการตอบโต้ที่เบามากแต่ขณะเดียวกันก็ขอบคุณอิหร่านที่เตือนล่วงหน้าถึงการโจมตีพร้อมระบุว่าพวกเขาได้ระบายความคับแค้นแล้วและหวังว่าจะไม่มีความเกลียดชังใดๆต่อไปอีกทรัมป์ยังบอกนะคะว่าบางทีอิหร่านอาจจะสามารถเดินหน้าสู่สันติภาพและความปรองดองในภูมิภาคได้และเขาจะสนับสนุนให้อิหร่านทำเช่นเดียวกันด้วยความเต็มใจ ขณะเดียวกันค่ะราคาน้ำมันนะคะตอนนี้ปรับตัวลดลงอย่างรวดเร็วหลังจากการโจมตีตอบโต้ของอิหร่านช่วยผ่อนคลายความกังวลที่ว่าอิหร่านจะปิดช่องแคบฮอร์มุสซึ่งนี่คือเส้นทางผ่านของน้ำมันมากกว่าหนึ่งในห้าของโลกหรือประมาณ ยี่สิบ ล้านบาร์เรลต่อวันรวมไปถึงก๊าซธรรมชาติเหลวจำนวนมาก โดยราคาสัญญาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ ปรับตัวลง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หลังจากอิหร่านโจมตีฐานทัพอัล อัลอูเดอิดในกาตาร์ แมตต์ สมิธนะคะเป็นนักวิเคราะห์จากเคปเลอร์ค่ะผู้ให้บริการข้อมูลติดตามการขนส่งบอกว่านี่อาจจะเป็นทางเลือกที่เลวร้ายน้อยกว่าและไม่น่าเป็นไปได้ที่อิหร่านจะปิดช่องแคบฮอร์มุสนะคะเช่นเดียวกับจอห์นคิลดัฟจาก Again Capital บริษัทที่ปรึกษาการลงทุนบอกว่าการขนส่งน้ำมันไม่ได้เป็นเป้าหมายหลักนะตอนนี้ค่ะมีแนวโน้มว่าจะไม่ได้รับผลกระทบด้วยเขาคิดว่าการตอบโต้น่าจะมุ่งไปที่เป้าหมายทางทหารของสหรัฐหรือไม่ก็เป้าหมายพลเรือนในอิสราเอลมากกว่า ทั้งนี้แม้ว่าสภาอิหร่านจะลงมติให้ปิดช่องแคบฮอร์มุสแต่ว่าช่องแคบดังกล่าวก็ยังคงสามารถใช้งานได้ปกติณเวลานี้นะคะส่วนความเคลื่อนไหวของฝั่งอิสราเอลก่อนหน้านี้ในวันเดียวกันอิสราเอลได้ทิ้งระเบิดใส่เรือนจำเอวินเป็นที่ตั้งของกองกำลังความมั่นคงนะคะภายในกรุงเตหะรานโดยระบุว่าองค์กรปราบปรามของรัฐ ที่นี่คือองค์กรปราบปรามของรัฐขณะเดียวกันรัฐมนตรีในรัฐบาลอิสราเอลก็สนับสนุนเป้าหมายสูงสุดของปฏิบัติการ Rising Lion นะคะ บอกว่านี่คือการเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองของอิหร่าน ขณะที่ทางกองกำลังป้องกันอิสราเอลหรือว่า ไอ ดี เอฟ แถลงเมื่อวันจันทร์ว่ากำลังยกระดับการโจมตีขีดความสามารถทางทหารของรัฐบาลอิหร่านโดยใช้ฝูงบินกว่า ห้าสิบ ลำในการโจมตีบางส่วนของการโจมตีในวันจันทร์ก็มุ่งเป้าไปที่โรงงานเสริมสมรรถนะยูเรเนียมฟอร์โดซึ่งก่อนหน้านั้นสหรัฐโจมตีด้วยระเบิดเจาะบังเกอร์เข้าไปแล้วค่ะ